ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคจะตำพริกหนุ่ม เอ๊ะ ตำพริกย่าง ตำพริกย่างใส่ปลาโอค่ะ นี่นะคะ ก็มีปลาโอ พริกย่าง มะเขือเทศย่าง ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าพัชราเคียเอง มาตำกันเลยนะคะ ตำเอนี่ก่อน พริก พริกย่าง แล้วก็มะเขือเทศ ใส่ลงไปก่อนเลย ตามด้วย ผงชูรส โขลกเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศให้นัวนะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ปลาโอ ต่อจากนั้นก็ใส่ปลาโอลงไป เนื้อปลาโอ แล้วก็โขลกให้เข้ากันเลย พอโขลกแล้วโขลกพอปลาละเอียดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปรุงรสเลยด้วยน้ำปลาร้าพัชราเคียเอง ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากัน ตักเสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็กินกับ เอ่อ ผักต้ม ไข่ต้มนะคะ ผักสดๆ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริก เอ่อ พริกย่างปลาโอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พริกย่างปลาโอค่ะ กับฟักทองต้มไข่ต้มยางมะตูมนะคะ